อ่าทุกคนอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์ของเราผลรวมมีความหมายอย่างไรบ้างนะครับตามผมมานะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์และกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับตัวเลขที่นะครับดีทั้งหมดเมื่อได้ดีแล้วนะฮะต้องไม่มีเลขเสียนะฮะต้องไม่มีเลขเสียนะครับต้องเป็นเลขที่ดีทั้งหมดนะครับ และผลรวมเนี่ยมันดีถือว่าดีมากๆครับผลรวมเนี่ยหมายความว่าถ้าผลรวมดีก็ถือว่าดีด้วยแต่ถ้าเลขมันดีร้อยเรียงดีผลรวมมันเสียนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรครับอยากได้กังวลนะฮะท่านผู้ชมครับผลรวมคือตัวสุดท้ายเลยทีเดียวเป็นตัวเลือกสุดท้ายเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นถ้าผลรวมตัวเลขมันดีนะครับดีทั้งหมดนะฮะทั้งเก้าตัวนะครับ ผลรวมก็ดีด้วยเมื่อผลรวมดีด้วยนะครับทำให้ตัวเลขนั้นเกิดพลังสร้างนะครับความสุขความสำเร็จมาสู่ตัวท่านอย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียวนะครับฉะนั้นท่านผู้ชมครับตัวเลขถ้าเราจัดเบอร์มงคลนอกจากเบอร์มังกรและเบอร์ตระกูลหงส์นะครับถ้าเบอร์มงคลควรผลรวมดีจะดีกว่าครับผลรวมดีจะดีกว่านะครับและการร้อยเรียงตัวเลขต้องจัดตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวสุดท้ายต้องดีคือเลขดีทั้งหมดเก้าตัวนั่นเองครับจึงจะส่งผลดีต่อเบอร์นั้นๆนะครับท่านผู้ชมครับฉะนั้นตัวเลขนะฮะอย่าลืมนะครับว่าตัวเลขนะครับถ้ามี เลขดีแล้วผลรวมดีด้วยทำให้ธุรกิจของท่านนั้นเจริญเติบโตได้แน่นอนครับท่านผู้ชมครับยังมีคลิปอื่นๆจากกระผมธ.วิโรจน์ เจ็ดแปดเก้า หนึ่งหกแปด อย่าลืมนะครับติดตามคลิปอื่นๆต่อไปอีกวันนี้สวัสดีครับ